ยากไหมอาจารย์เพราะตอนนั้น อยู่ๆสื่อมวลชนไทยก็มาชี้บอกว่ามีพรรคเทพกับพรรคมารคุณบรรหารรู้สึกจะอยู่ในฝั่งพรรคมาร
จะว่ายากมันก็ยากแต่ถ้าเกิดเราใช้หลักวิชาการมันก็ทำได้สิ่งหนึ่งที่พี่ภาคภูมิใจก็คือว่า
ครับ
ในระยะหลังต่อมาเนี่ยสื่อมวลชนค่อนข้างจะชื่นชมคุณบรรหาร
ครับ
มองเป็นมังกรการเมือง
อืม
แล้วก็ความคิดเห็นของคุณบรรหารจะเป็นความคิดเห็นที่คนรอฟัง
ปฏิรูปการเมือง รัฐธรรมนูญฉบับปี 40
อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องที่เราก็ภาคภูมิใจในส่วนนี้นะคะ
ครับ
แล้วพอหลังจากนั้นต่อมาแล้วเนี่ยจากการที่พี่ทำตรงนี้หน่วยงานราชการต่างๆเวลามีโครงการทางด้านการประชาสัมพันธ์ก็มักจะเชิญให้เข้าเป็นกรรมการ
ครับ
เพื่อให้ตรวจสอบสิ่งต่างๆนานาช่วยเหลือให้คำปรึกษา
อืม พอธรรมดาเรื่องนั้น
แล้วก็สิ่งที่พี่ทำไว้อย่าง ภูมิใจมากที่สุดก็เป็นโครงการเรื่องการประชาสัมพันธ์การประหยัดพลังงาน
อืมอืมอืม
นะฮะ พี่เป็นคนแรกที่นำเอาเรื่องของการปิดไฟมาใช้ที่ทำรายการที่ช่อง 9มีดิศักดิ์ศรีสมมีนาเดีย
อืม ครับ อืม
แล้วตอนนั้นเราก็เชิญชวนทุกคนดับไฟกันหนึ่งดวงเป็นเวลาเท่านั้นเท่านี้นาทีแล้วก็จะให้ดูว่าไฟมันถูกกระชากตกลงไปเท่าไหร่ถ้าพวกเราดับไฟกันเพียงเท่านี้อันนั้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทยที่พี่ทำ
อืม ครับ อืม อืมอืมจนกระทั่งตอนหลังมารัฐบาล
ก็ทำกันเต็มกันไปหมดเลยใช่นะแต่ไป
ที่ผ่านมา ทำเป็นเรื่องใหญ่โตเป็นเอิร์ธอาวอย่างปัจจุบันเนี่ยนะครับอาจารย์ก็เคยวิเคราะห์ทางด้านการเมืองหลายครั้งความแตกแยกในสังคมในปัจจุบันก็อาจจะย้อนที่ผ่านมาเนี่ยอาจารย์เคยชำแหละ
ใช่ ถูกต้อง ฮะ ค่ะ ค่ะ
อดีตรัฐบาลอดีตนายกทักษิณ
ค่ะ
เรื่องบอกว่าจะเป็นการจุดประกายให้เกิดความแตกแยกใช่ไหมครับ
คือมีคนเขากล่าวหาพี่ว่ารายการพี่ทำให้เกิดความแตกแยก
อืม อ๋อ
พี่ก็เลยอธิบายให้ฟังว่าไม่ใช่นะ
อืม
คือคนที่ชอบทักษิณกับคนที่ไม่ชอบทักษิณเนี่ย มันแตกแยกกันอยู่ก่อนแล้วคือมันไม่เกี่ยวกับพี่หรอกว่าไปทำให้เขาแตกแยก
อืม <laughs> ครับ
แต่ถ้าพี่จะทำให้เกิดความแตกแยกก็คือ
อืม
ทำให้กลุ่มที่ชอบทักษิณเนี่ยแตกออกมา
อืม
กลายเป็นคนไม่ชอบ
อืมอืม
มันก็คือแค่ตรงนั้น
ครับ
เพราะนั่นคือความตั้งใจของพี่
อืม
ซึ่งจะเรียกว่าความแตกแยกหรือจะเรียกว่าดึงมวลชนกลับมันก็แล้วแต่จะใช้ภาษา
อืม ฮะ
ถ้าเกิดเขาเป็นกลุ่มเสื้อแดงแล้วมีคนของเขาบางกลุ่มเนี่ยแตกกลุ่มออกมาเพราะหลังจากที่ได้ฟังข้อเท็จจริงแล้วอยู่ต่อไปไม่ได้
อืม
มันก็เรียกว่าแตกแยก
อืมอืม
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นภาษาคนบางกลุ่มก็แปลว่าดึงมวลชนกลับ
อืมอืมอย่างนี้จะบอกว่าอาจารย์เสื้อเหลืองได้ไหม หรือไม่ใช่
ไม่ใช่คือตอนนี้พี่ไม่อยากให้คนนิยามว่าใครก็ตามที่ไม่ชอบการกระทำของคุณทักษิณหรือไม่ชอบการชุมนุมของเสื้อแดงเป็นเสื้อเหลืองไม่ใช่
อืม อืมอืม
นะฮะเสื้อเหลืองเป็นหนึ่งในกลุ่มของคนที่ไม่ชอบทักษิณ
ครับ
ใช่ไหมคะแต่คนที่ไม่ชอบทักษิณแต่ไม่ได้ใส่เสื้อเหลือง
อืม
ก็มีเยอะแยะเพราะฉะนั้นอย่าไปนิยามง่ายๆอย่างนั้น
อืม ฮะ
นักวิชาการบางคนก็ไม่ชอบ
อ่าฮะ
ถูกไหมคะพ่อค้าบางคนก็ไม่ชอบ
ใช่
แล้วคนเหล่านี้ไม่เคยไปอยู่หน้าเวทีเสื้อเหลืองเลยก็มีเพราะฉะนั้นอย่าไปสรุปแบบนั้น
อืมเพราะคนไทยเราตรงกลางเนี่ยทุกคนก็ใส่เสื้อได้ทุกสีไม่ได้มีจำกัดอะไร
เพราะฉะนั้นแต่พี่ก็ไม่เรียกว่าเขาตรงกลางนะฮะ
นะฮะ
พี่เรียกว่าเขาเป็นคนที่ไม่ชอบคุณทักษิณแต่ไม่ได้ไปร่วมชุมนุมอะไรกับใคร
ครับ อืมอืม
เนี่ยคนเหล่านี้มันมีอยู่แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดพี่พูดอะไรในการที่จะชี้เห็นว่าเฮ้ยการกระทำอย่างนี้ไม่เหมาะการที่ไม่เหมาะพี่ไม่ได้ไปสร้างความแตกแยกอะไรเลยกับคนที่ไม่ชอบคุณทักษิณคนชอบคุณทักษิณเนี่ยเขาแยกกันอยู่คนละข้างอยู่แล้ว
ครับ
แต่สิ่งที่พี่อาจจะทำได้ผลก็คือทำให้คนที่ มีความรู้สึกยังไม่แน่ใจก้ำกึ่งกึ่งเนี่ยหันมาทางด้านไม่ชอบ
กำกำกึ่งกึ่งอืม อืมครับ
หรือคนที่เคยชอบพอฟังแล้วมีความเหรอถ้าเป็นอย่างนี้มันก็ไม่ใช่แล้วสิ
อืม
ถ้าเป็นอย่างนี้โอ้ยเราไม่เอาละเราอยู่ทางนี้เราผิดแน่ๆ
อ่าฮะ
พี่อาจจะทำตรงนี้ได้สำเร็จก็ได้จึงทำให้เขามองว่าพี่ไปสร้างความแตกแยก
อ่ะ ครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ามาขยายความเรื่องนี้กันต่อสังคมไทยแตกแยกอยู่จริงหรือเปล่าแล้วก็จะช่วยกันแก้ไขได้อย่างไรในคนหลังม่านกับดร.เสรีวงษ์มณฑาครับ ช่วงสุดท้ายของคนหลังม่านนะครับผมณัฐพล กนสูตรครับวันนี้ผมกับน้องๆเชิญดร.เสรีวงษ์มณฑามาพูดคุยกันหลายเรื่องครับเรื่องของความบันเทิงเรื่องของอะไรนะครับชีวิตของท่านที่ผ่านมาหลายอย่างด้วยกันแต่สุดท้ายเนี่ยมาเรื่องของการบ้านการเมืองของเราครับ
ค่ะ
อาจารย์ ช่วย ชี้ทางที่ถูกให้ข้อมูล
ค่ะ
สำหรับคนที่ทำให้อาจจะเปลี่ยนใจไม่ชอบคุณทักษิณขึ้นมาแต่ว่าในส่วนอาจารย์จริงๆวิเคราะห์หรือมองคุณทักษิณยังไงครับ
ค่ะ ค่ะ มองว่าเป็นคนเก่ง ที่มีความพลาดในการใช้ความเก่งผิดทาง
อืมอืมอืม
นะฮะคือคนเราเนี่ย ปีเตอร์ดักเกอร์เคยบอกว่าถ้าเราจะเป็นคน ที่ดีขององค์กรใดๆก็ตาม
ครับ
เราจะต้องมี integrity intelligence และ energy ก็คือเป็นคนดีเป็นคนเก่งและเป็นคนขยัน
อืม
3อย่าง
ครับ
แต่ปีเตอร์ดักเกอร์ก็บอกว่าถ้าใครขาดข้อหนึ่งคือขาด integrity ขาดความดีให้เราช่วยภาวนากับพระเจ้าให้คนคนนั้นโง่และขี้เกียจ
อืม
นะคะเพราะถ้าเกิดเขาเป็นคนไม่ดีแล้วเขาโง่เนี่ยเขาจะคิดวิธีทำชั่วไม่ออก
<laughs> อ่า
นะคะแล้วถ้าเขาขี้เกียจเนี่ยเขาจะไม่ขยันทำชั่ว
อืม
แต่ถ้าเกิดคนเก่ง แล้วดันคนไม่ดีแล้วดันเก่ง
อืม
และยังดันขยันด้วยเนี่ยคิดดูสิเวลาเขาจะคิดเรื่องเลวเรื่องชั่วนี้เขาคงคิดได้อย่างแยบยลมากเนื่องจากว่าเขาเก่ง
อืม ครับ
นะฮะแล้วก็ ถ้าเขาเป็นคนขยันเขา energy เขามีพลังเยอะแยะเขาก็จะทำนู่นทำนี่ที่เป็นเรื่องไม่ดีหลายๆอย่างนะ
อืม
คือบางทีเนี่ยถ้า ฝั่งของคนที่ชอบคุณทักษิณเนี่ยเขาชอบพูดว่าพี่มานั่งเล่าเรื่องโกหก
อืม
นะพี่บอกว่า ถ้าพูดรวมๆพี่ไม่รับหรอกนะ
อืม
แต่ถ้าพูดมาเป็นประเด็นว่าพี่โกหกประเด็นไหนบอกมา
อืม
พี่จะชี้แจงให้
อืม
ว่ามันจริง หรือมันโกหก
ครับ
เพราะว่า ตามปกติแล้วพี่มองว่าอย่างนี้นะคนเราเนี่ยถ้าเราเป็นคนพูดความจริง
อืม
เราลงรายละเอียดได้หมดอะ
ครับ
แต่ถ้าเราพูดความเท็จเราจะพูดรวมๆพี่ก็ยกตัวอย่างให้ดูบอกว่าอย่างเช่นเด็กที่ไปทำไม่ดีมาเนี่ย
อืม อืม
นะคะถ้าพ่อแม่ถามว่าเลิกตั้งแต่4 โมงเย็นแล้วทำไมกลับป่านนี้
อืม
มันก็ตอบก็ไปเที่ยวกับเพื่อนๆถ้าแม่ถามต่อไปว่า แล้ว เพื่อนที่ไปอะใครบ้างมันก็จะตอบว่าแม่รู้จักเหรอ
อ๋ออ่าอ่า
บอกไปแม่ก็ไม่รู้จักแล้วแม่จะไปถามทำไม
อ่าอ่า
แล้วไปทำอะไรกัน ก็ไปทำอะไรอย่างที่พวกวัยรุ่นเขาทำกันน่ะ
อืม
แล้วทำแบบวัยรุ่นทำอะไรล่ะก็แม่ไม่ใช่วัยรุ่นนะแม่จะรู้ไปทำไม
อ่าอ่า
อีเด็กอย่างเงี้ยพี่ทายเลยว่ามันชั่ว
อ่า ถ้าโบราณเขาก็เรียกว่าอะไรนะถามว่าไปไหนมาตอบสามวาสองศอกอะไรเงี้ย
คือมันมั่วไปมาแต่ถ้าเกิดว่าลูกเลิก4 โมงทำไมกลับ2 ทุ่มล่ะ
ครับ
ก็ไปกินข้าวกับเพื่อนๆไปกินที่ไหนกันไปกินร้านส้มตำที่ตรงปากซอยไปใครบ้างกันลูกก็ไปกับวิทย์กับติ๋มกับน้อยกับอ้อยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม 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 อืมอืม
แล้วกินอะไรกันบ้าง ก็สั่งนู่นสั่งนี่มาคือเด็กมันถ้าเด็กมันทำดีมันลงรายละเอียดได้เพราะฉะนั้นถ้าใครจะมากล่าวหาพี่
อืมอืม ครับ
ว่าทำให้เกิดความแตกแยก
อืม
หรือพูดจาโกหกไปเรื่อยๆ
อืมอืม
นะอย่างพี่เคยโดนพี่ฟังเขาวิดีโอลิงก์เนี่ยเขาก็บอกโอ้มานั่งจีบปากจีบคอโกหกรายวันมีทั้งชายแท้ชายเทียม
ครับ อืม
พี่บอกว่าได้ไม่เป็นไรถ้าจะพาดพิงกันแบบนี้ เจาะมาเป็นประเด็น
อืม
และพี่จะชี้แจง
อืม
ว่าตรงไหนโกหก
อืม
ตรงไหนไม่โกหกตรงไหนกล่าวหาตรงไหนไม่กล่าวหา
อ่า
เพราะว่าพี่พูดอะไรเนี่ยพี่พูดด้วยตรรกะแล้วก็หลักฐาน
ครับ คือไม่ไปกล่าวหาใครลอย
ใช่อย่างยกตัวอย่างเช่นการเจรจาพี่เขียนบทความลงไปในไทยโพสต์นะฮะ
ๆฮะที่เจรจากันสองฝ่ายท่านนายกอภิสิทธิ์เจรจากับคุณวีระอะไรเงี้ยนะฮะ
พี่เขียนลงไปที่ไทยโพสต์พี่เขียนก่อนเขาจะเจรจาด้วยซ้ำนะ
ครับ
ตอนที่เขาเริ่มต้นจุดประกายว่าควรจะเจรจา
อืม
พี่บอกอย่าไร้เดียงสา
อืม
พี่เขียนบทความว่าอย่าไร้เดียงสา
เจรจาต่อหน้าทีวีจะไปต่อรองกันยังไง หรือว่าจะ
ตอนนั้นเขายังไม่มีตอนนั้นเขายังไม่ได้ตกลงจะเจรจายังไงกันเลยแต่พี่บอกอย่าไร้เดียงสา
อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ
ความคำอธิบายของพี่ก็คือว่า คุณอภิสิทธิ์คือตัวจริง
ครับ
แต่คนที่มาจากเสื้อแดงจะเป็นใครก็ตาม
อืม
ไม่ใช่ตัวจริง
ตัดสินใจไม่ได้
ตัดสินใจไม่ได้หรือถ้าตัดสินใจไปแล้ว
อืม
นะฮะถ้าจะเบี้ยวง่ายนิดเดียว
อืม
ง่ายนิดเดียวสมมุติถ้าเกิดมีคนมาจ้างพี่ให้ทำงาน
ครับ
แล้วพี่ไปเจรจากับนายกอภิสิทธิ์
อืม
แล้วพี่ไปตกลงอะไรกันขึ้นมา
อืม
แล้วคนที่เป็นคนจ้างพี่เขาไม่พอใจเขาก็ไล่พี่ออก
อืม อื
ถูกไหมคะ
มอืมอืม
แล้วพอเขาจะทำอะไรเสร็จปั๊บเนี่ยแล้วถ้าคุณพิสิทธิ์มาต่อว่าพี่บอกว่าก็ผมไม่ได้ทำแล้ว
อ่าผมออกแล้วผมลาออกแล้วผมไม่เกี่ยวกับเขาแล้ว
ผมออกแล้วเขาไล่ผมออกแล้วผมไม่เกี่ยวแล้ว
อืม
ส่วนไอ้คนที่มาใหม่ถ้าเกิดคุณพิสิทธิ์บอกคุณทำงี้ได้ไง
อ่า
ฮะหัวหน้าเสื้อแดงคุณทำงี้ได้ไง คุณสัญญาแล้วใครสัญญา ไม่ใช่ผมอีกคนสัญญาไปแล้ว
<laughs> เออ โอ้
นี่ผมเพิ่งเข้ามาใหม่พี่ถึงบอกอย่าไร้เดียงสาจุดนี้
เออ อืมอืมอืม
อ่ะเถียงพี่มาสิบอกว่าพี่ไป ยุยงส่งเสริมอะไรตรงไหนเนี่ย
อืมอืม
พี่มองความเป็นจริงหรือใครมองไม่ออกว่าตอนนี้เนี่ยตัวจริงเสื้อแดงคือใคร
อืม
ก็โฟนลิงก์อยู่ทุกวัน สองทุ่มครึ่ง สองทุ่มครึ่ง สามทุ่ม สองทุ่มครึ่ง
อืม
แล้วจะมาบอกคุณวีระตัวจริงเหรอ
อืมเอาเขาบอกนี่เขาต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยต่อสู้เพื่อล้มล้าง ความแตกต่างชนชั้นในสังคมไทย
อันนี้นี่ก็เหมือนกันก็พี่ก็ถามบอกว่าแล้วประชาธิปไตยหายไปไหน
อืม
มันไม่ได้หาย
อืม
มันไม่ได้หาย คนที่เลือกคุณอภิสิทธิ์เป็นนายกเป็นคนเดียวกับที่เลือกคุณสมัครและคุณสมชายไหม
เออก็สภาเดียวกันน่ะ
สภา แล้วขานชื่อไหม
อ่าฮะ
หรือว่าแอบเขียน ขานชื่อไม่ใช่
เห็นหน้าชัดเจนประกาศชื่อเลยว่าจะเลือกใครเป็นนายก
แล้วประชาธิปไตยหายไปไหน
อืม
แล้วบอกว่าเป็นรัฐบาลคมช.พี่บอกรัฐบาลคมช.รัฐบาลพลเอกสุรยุทธ์
อืม
จบไปแล้วนี่เลือกตั้งแล้ว
ครับ
ถูกไหม
อ่า
แล้วถ้าเกิดคุณบอกว่าก็ในเมื่อเพื่อไทยได้เยอะกว่าไม่ได้เป็นถ้าคุณเชื่อว่าคนที่เป็นหัวหน้าพรรคที่มีจำนวนน้อยกว่าไม่ควรจะได้เป็นแล้ววันนั้นคุณเสนอคุณประชาทำไม
ครับ อืม
คุณก็เสนอคุณประชาไม่ใช่เหรอ
อืมอืมอืม
แล้วถ้าเกิดคุณประชาชนะคุณจะพูดไหม